น้องแลควก็สบายดีเอฟซคือเก่าตาเหตุที่เขายังบมทันเขาป่านอ้องาะว่ายังเก็บวเขาอ,อยู่นี่าัวบาเขาซื้ยยามาเยยาเป็นยังไงลทุกชนิดท่ามอคางคนบ,บ้านน <c oughs> ะหวานจะมียาน,นนวดนึเ่เราเจ็บพวเขาออมันยางยางยางไ่ได้ <laughs> ยังกระย่าเผาเบื่อกันเด้นพี่น้องแต่ว่าวันนี้มีอันพี่น้องมาบอกไปกินหมอูอยู่เหืนพิน่นจอกจาก่นเฮ็ดยังชิพูเค้นหมดเลยยังกับโ้นะครับุะละกล้ามาเศ้าเก็บบวเข้าเข้าป่าเก่าก่น้อเ้เลยพี่น้องพัดเฮาเข้าป่ามากไับหมู1 2หนึ่ง2องสามสี่หาอัาโต้ไปเลยไปเลายแห่เขาก็เกียมไปเลยลไปป่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ไายแดนเขาบอลอยู่ในพ้นตกหองทั้งล่มพร้อมเลยนี่ละมันในการเฮื่ยเราเะยพี่นอนมันจะมีตูบน้หน่อยนะหนึง่งถ้าเห็ดเห้ว เก้าว่าคืคายนี้รองขนมมาเลยไปร้องเลย <c ười> คายพอได้เงนินซื้อมาหลดขึ้นผู้ <c ười> ย่ง้บอกาก,ก,กันแล้วนะเลยเัืพดกแทนพูกตังแต่วันที่ที่สิเดือนแปดสองพันามกันแล้วแต่ว่าไปกินหมูครือว่าอะไร้องนี่แหละปน้องรถเทาตูกขี่ขึ้นผู้แต่ละเถื่อนเ่ยมันกับ มันกระเพ่คือกันไปเนอะเ <laughs> <laughs> พราะว่าเจ้าคลองหัวเข่าเพ่มันกระเพ่คือกันนรถเนี่ยก็เลยโอ้ตายเลยบ <_ d ata> ักสุด่ะมัดม,ม,มันลอย <_ d ata> นี่คือต้องอาศัยตักลักประชาชนโดยข้าเริ่มเิสซูวันนี่เลย วางเดือนรังในน้ำกระถ่วมมันเลมันเลยหม,ยยมนันหางกระโลกกูและปูกทั้ทงเราสิไปแต่ว่าพ้นตกนกระเดน็นก็ต้งพนทั้งลบมาพอดีเขาเห็ดมูแล้วเลยตไนลงขวลัวมูเขาก็วิ่งเดกเขาเากินมูไว้วอ้เน,นะาะ <laughs> ปาวัหรือบานฮะอยู่บานอยู่บานแล้วอยู่บานเนาะ้ากล้องวิ่งถังทนใ้่อยู่ตลึกจะเหากระต๊เนาะเนาะเดี๋ยววิได้นะอันนี้วะเต่าไปเลยเป็นรับโอ้ านำรังเท่าแกย่างเป็นเ่าแกเนาะตกเลยว้ายคอยบจักรล่ายบดขึ้ก็ได้กินซีมือเท่าแกตบเนาะไิ่ช่แด้วยแฉแล้วเกลือเกลือใช่เกลือตก นจะเช้าเราจะมาเนาะไปคับเพื่อบอไปบ่ได้เลยเอาเนี่เจ้าเลยอาเนี่ยเจ้าเลยกินได้ยบอเจ้าก้อนเลจ้าเนตเลยไมฮาก้อนเลยได้ดีได้ไอ้ลย โอ้ยแซ่บครับบานเทาเนาะชฉางกอะไรใช่ยองแม้ฉางเลยโอ้ยน้องไายเจ้าเมื่อคนลังนี่เลยจำคำคู่จำนี่จำนู่ก็จำป้าจำมาวันนี้จำบ่จำปะ้าเนี่ย อันนี้ไรเออจัมาปุ๋ยเนาะจัมาได้เขาบรีมารมาเนราน้องไปยังบรมาไอ้ไอ้เป็นจีบแลยเนีีไม่แห้งคำโก็จอว่แต่ยังมีมตชเมานมิเตชุมมิใตใัใไ้ได้เงลยคำอ้ามันยิงโอ้ยบ่ได้เนาะบ่อาบ่หายก็ได้เกั่าแล้วกระไ้เล่าเลย้ยเรีเลียังมะรนี่เจ้าพัดดีมเร็งเลยกยังเลียกยังมเรงบอสเต่ เลขไผ่เลขวันจันทร์มันเลยเลขออกยันว่าจะพันกับคักอันนี้เพ้นจักอินเดียบริจูกรมพันนะยังมือซาซาเจ้าคดว่าเลขยังมันเจ้ามันใจเองเลขยังชวนบางยังตุกโคือเก่ากกไก่กกยังกกยังยังกกกุ้งกวางอ่ามันยังว่าตกโคือเก่านี่กยังบุบมันบุบกับไหนงต้องใช้เราเบิร์ตติกโกยัง กวงเล็กนี้ชิ่อองเล็กบูจนองเากิดมูกลกวกงานนั้นไปเล่าไปนเมียตีประจำเมียหรอาตมีอะตกอจะตุกอได้กระตามเจ้าชื่อโกกระตากระยาเจ้าโกกัเบื่อกะยาเจ้าเอ็หลอนนะเอาโกกอตุกอมันต้องมีตัก้อนค่นี้นะเอาจอๆไปยัง จอจอสองตัวจุนๆใบเสียเงินมูเงินคู่นะจะน้อยกอกายจะน้อยกอกวงจะน้อยกอแม่กลวยนี่จะน้อยนี่ซูมูมอมูนี่กับลอเรานี่ถักมันออกสฉลูเนาะมันออกสฉลูพอแล้วจอยก่อนบังคับฉลูขอบจักข่าแก่คนปีงมันเคยหำเนาะมันเคยห้ำมูแล้วมันเคยหำหมัดเนาะ บราหอกชายมากม่่้ยบรสีนอ้โอเขากำลังเป็นอกด้ยง่ายเลยปักซีต้นบ่เออปักซีต้นนี่หักเดเอาตัวหักนั่เลไปปผลกเเสียบใช่อันน่ะนนี้เฮาจิ้มยังหักเสียบหักเสียบนน่มันเป็นสะเป็นชาย่มีข้คิงบ่มาลายไม่กูข้คิงเนาะ

ตากแดงแล้วมันแห้งเงี้ยเจ้ากินเราได้แหละเจ้าดองเชี่ยวเราเจ้ากินเราไม่ได้แหละต้มกินเราได้เหรอเจ้ากินเราได้ดองเชี่ยวเราเออก็ได้แม่ลับเวียดเราบอ้นมันจะขมๆเนาะจากน้อยแต่ขมแบบแห้งเนาะขมบบเบื่อดีเจ้าเขาเขาอะไรกันเจ้าเขาเขาลอยก็ดูกเดียวลั่นก็หลักหลักหลักเนี่ยเจ้าตากแดงเจ้าก้อนนั้นมันแห้งมันแห้งเนาะมันแห้ง ดอกบ้านบ่ดอกจุ้มดอกจุ้มดอกอวดแต่ดอกมันได้หมดจ้าตากโลดดอกมะฮุ่งเนาะอยู่ตลาดลาวานี่ยขายสิพันโลหนึ่งขายสิพันกีบนี่ไปชื่อเอาบุเช่หอยยันแม่นะเลเลยดอกตากได้บ่ดอกตากได้ไม่แห้งก่อนนี่ดอกมะฮุ่งตัวผู้ตัวผู้จะมีดอกเออจะตากโลดเอาหมดหนึ่งได้หมดใเจอกติดนั่นองนี่เอาหมดหนึ่ง มาเอาแต่อันนี้ไลยว่เอาได้การมันนี่เอาได้เอาแต่ดอกมันนี่คือไม่ดอกมันนี่อ่ะวิ่งเอาได้ดอกมันจะตากแดดดีเจ้าบ่เขาล่างเบิ้งบ่เขานี่เขาตีกบได้ไหมเจ้าเจ้าเก็บไปขายก็ได้บ่เชื่อดิเจ้าไปขอขายแล้วทบ้านเขาก็ได้ยุระบายก็ได้จะไปเก็บนื้อหาดมันกี่กิโลนี่สิจริงมันแห้งแน่เลย โอ้โ้ขาดนี่ตากแห้งตากแห้กนดอกัะฮุ่นบองเราก็ได้เจัวนี้เขาวขาขเราได้ต้มน้ำกินเขากินาได้เออกินเห่าได้เลยกินเหาได้ก็จะได้วากันวะเ่าหนึ่งมุฮอดมือหนึ่งได้กินเือเก่าแล้วส้มส้กินญ้าและกินเหล่ากินน้ำยาเออโอ้ยาดีน่นีก็ เราขากันได้นกันยังค้องนึงเราไปจอดือที่เธอเราไปจอดกี้ยากงอ๋อมะเพ็ดเราเทิงเขาด้เนาะเออมะเพ็ดมาดูโอ้ยสุดยอดเลยอมีสานผงกชานเผ็ดต้มะเพ็ดเลยนเออทองทองชิดพานอันนี้ไรโอ้พอซื้อบม่ได้แพงแล้วก็แพงไฟจิขายอารบอกแพงแตเ เขาปูอยู่ไฮสุวรนี่ตากัเลยเทแเนาะูไฮผู้ฝึกาโอ้พอดีเมาะแล้วเจ้ารนากงานเนี่เนาะ่มแห้งพม่น้องไ้พว่นเมาะกับผมเมาะเลยพี่แนวเมื่อลังเมื่อลังไม่รู้ว่าปลาเลยบนปลาอเปลาเลยจำจำปลาแล้วนี่เออาเอาไมอีกแก่ก่แก่จืด ủa nhìn cái mùi này, ở hiện lên văn hóa, hoành nhâm ăn nhà hoành nhâm ăn lèo, làm măm măm nhát thôi. này, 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 บางคนเฮาเดเลือกน้คยลองบงได้กินคลิปแชรบลอยแล้วละจกอยู่จอออกมาเลยแล้ใส่กับถึงบ่พอได้อยู่อะรตัวม้อเ้ตัวรอสั้วอปาบ่ยบ่บ่เจ้าเราได้อโอ้ข้งนี้เนาะซอยที่จะไปพันัแซ่บเลย

ใส่เป็นมักเข็มเลยใส่ฮัมโม่เป็นหยอดเนาะลงโปรดเล็นาวๆเนี่ยช้หยอดแล้วเจาเนาะไปใส่นยไปใส่แล้วบวกกับพลเนี่ยนี่ๆๆลาขาวโจกโลกนี้ควาคสุขของขดเนี่ยอาจารย์ชกเล็กมาเอาเข้าๆเลยชกแม่จังุกเล็กอ๋อตัวจะ่าเข็มเฮ้ยเจอลกเข็มบนี้หรอเข็มหรือเปล่าบองบง ร่นหลักเื้อนด่มหมักหมักให้ทำไข่ใส่จาน่อยเค้าแล้วนะขุนอ่อน่เป็นมันลินาอุนอ๊ต้มกระชิบไม่ได้ซ้ำนูบหรอฮะใบก็ตำที่แกตำนี่ย เนี uh, ่ยเราไชมึงเลยไปหานใ่โอ๊ส่เออดู uh, ูอย่างนี้เรากโชคทั้งใส่คับย่ามหาลังหาโตโล่ลืมเหมือนอู้สุดปลายัน่ตัวมู๊ไอ้บุอะไรอ่ะ

หเปลา็นคิจำบ่สามแขนเงินิลานขึ้นว่าเจ้าจำบ่แม่นเนาะย่า่าต้องให้พทโาว่าหลุดเนาะเจ้าประจําพีดออกเนเพราะว่านะบาในเือบเป็นปลามีเือเมีปลาเบอปลาไม่ยกบะโโบเลคนเนาะมอยก็เบปลาเมยก็เนาะ

តើមកកកដាក់ក្បិនចុះនៅនេះ។ឬតើកំពុងដងញា?តើបងស្នើដងញាញាជួយគ្នាវិញគេ។គូក្លីាលេខមិនធឿកគេ។ជូលាបារាំងដងក្លីជាមៀងល័យ។គេបាច់ចាំបាច់ចាំជួយជួយໄວចៃទឿជួយ។កកគ្រូรู้ว่าញាជួយគ្នា។ញាគូកូ kì cái tầng nha, bu nặng rạ đài nha vợ con nha anh chị quay tới xong quay tới làm tay bọn đợt đi nua mua cái bò lợn nhừ rồi nè lấy chù, đạ bà làng đồng nhì miang họ đang miang nhì lấy từ cái liang làm con cái này này khi quay tới xong quay tới làm ri tê bọ bần bùn của chú anh iyaa kukoo cha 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 kuu naa raa tai <laughs> nyea jua kaniyaa tae ki ka beng pen koo yung wang naa shang tee yaa nua cha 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 waa cha tae plek kiaa ki nyea jua kaniyaa tu kii kon muu koo dan kan muu koo

តាទីតាគូណាក់រ៉ាដៃវិញគេកិតទៅបោប៉ាវិញគេបែសំបែតាណៃទៅវិញវិញគំអ្នកតែបោកបើពឿនគញគេតែថ្ងៃលេយមូតប្រៃនេះមិនរួយឲ្យចាប់លេយលោះគេលីគໄປទៅសំបែតាជួយក្លក់គ្រូរូបាជួយជួយវាយឆៃគើជួយលោកជួយមកកាត់គួយណៅអុយគេໄປទៅសំបែតាអានីង anh ra cái niên đồng hai chịu cái con cuối nào cái chịu lọc lù lù ba cho chui vay chai cửa cho em được cho em mở à. riêng con cháu ăn bờ lợi bơ lơ là như cho của thầy cho của tôi cái cái lại là ăn out cái này cái chịu lọc lù lù ba ai trong tê đâu chơi quạc rù rù ba nhảy chơi cái này tê bọ bờ vừa đồng hoang nữa

Nóc náo hay trở lại tất cả mọi người cho ăn chỗ chưa bắt được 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 chỗ chưa cửa xa, cửa ít, bị tạ kỵ, tổng thể, thằng rung lửa, Tại sao bây giờ? Chưa chết. Đọc nhầm luôn lúc, chết một lúc. Ồ, chết lẽ hả? Thôi, thả bắt lại. Đừng mà lau, đừng mà lau, đừng mà lau. Đọc Nhầm nhầm, nhầm nhầm, không thể đây nhầm, nhầm นี่อมรันกินอึเราจะยอดน่าเลหเลาล่ะใชเลยเชียวจาทุกกบไปน่มาใต่ของแก่ไม่ดีอันตรายพดอันตรายปะอะไรซื้อของใหม่ของโหดของใหม่ชะตังเฮือง

โอ้ไม่ต่อเถาแก่ยังไงมาไม่ก่เถ้าแก่มานอพูดเออเ้าแก่ใจฮักมาเนาะโอ้ไปมีรวเพิ่นเอามีอะไรปะอะไรพอห้างลูกซองกันโซดแต่บุโซดน้อโซดแต่บุโซดฮ่าฮ่าฮ่ากินนงงลตัดเลยห สใช้ดําตานมาได้บ่กินได้ไยู้ตงมันช่มลองมึงดูเพราะว่าทางใช้ตั้งไปนวพร่อมอเนัยดีเลยโอ้บ่อ้าวเลองมึงดูลองมึงโอ้โอ้นน่นอ้เนาะ

เออลมตัวตรงมาแดงมาแดงเวนอี้เฮ้ปมาแดงเมนตี้เลยดิเวนนอสเออลมตัวก่อนสบายดีสบายดีสบายดีมันชวนาเออฮากะมาเน่าเฟ่นกันเนาะมาจะใช้ในใจย่อนนะมาจะใช้มาจะใช้จ้ามาเด็กเยอะมาก เาเก็บเยอะอย่าใไปฟนดนะฮะหาฝากมือเลยเอาไปหยิบฝากได้เหรหาฝากมือเลยเอาไปขออนุญาตนเราปาหล่เจ้าอีกเอาเด้อคนก็มาก้กันไองโอ้ไปกันเนาะเอาสรางไปยมืนชนก็ได้นะต่ขับเอาด้วมือต้องชื่อมหลัก

บอยไครได้อยู่หุ่นได้ไครได้อยู่หุ่นแถวนี้โอ้ยนักอยู่เวียดนะเขากินแบบอาหารเวียดเขากินแบบแบบทางไหนเนอยคนกินข้างในอะไหนกินข oui, ้าวจ้ารอมือนันคอยใส่ชอยเพื่อนไปดูไปดูมันไปชื่ออยู่ตลองป้าเดือชามโลถือมาป้ามันหวากินเต้าแก้วล่ะ

หาพัดหนึ่งนะอดปู้ดฟ้าเลยโอดฟ้าเลยปูดตาเอสิพันเก้ันห้าไม่ชเาเอาเงินเาไปซื้อพ่ออยู่บ้านมันมัน่าเสมอเสมอเอาเงินม right. sure. ันแล้วไปซื้อพ่อมาโอ้ลุนหน่อยามันลออยามันเอ้นั่นเส้นหนึ่งมันรุกสิพันเฮ้ยเด้เด้โอดหรอ้ย่ไมาอดัมฮ่องเจ้าอะไ

พ่นเลยพ่นได้ <c oughs> พนสมัยสมัยสมัยญี่ปุ่นเลยพ่นเลยเงินธรรมดาเลยบ่บุหางพนกับสไตล์ญี่ปุป่นเท่ยเนาะเท่แต่แคลนมันแล้ว